บทที่18จะไปหาย่ามานีพูดว่ามานีจะไปบ้านย่าของชูใจแม่คะทำไมมานีไม่มีย่าบ้างแม่พูดว่ามานีมีย่า แต่ย่าไม่ได้อยู่ที่นี่แม่จะพามานีไปหาย่าก็ได้ที่บ้านย่ามีป้าและลุงมานีดีใจกอดแม่และพูดว่ามานีดีใจจะได้ไปหาย่า แม่ว่าถ้าเราไปหายา่าจะให้น้าอยู่เฝ้าบ้านมานีพูดว่ามานีจะพาย่ามาอยู่ที่นี่พ่อหัวเราะ ừ, ừ. แม่พูดว่า ถ้ามานีพายญ้ามาได้ก็ดี